ทุกทีก็ ถ้าฝนตกก็จะเอารถมีราคามาเดินมา วันนี้ฝนไม่ตกก็เอารถจักรยานลากรถไถมา
อืม เป็นไงบ้างเห็นคุณหมอเขามาตรวจเราเนี่ย
หมอโรงพยาบาลคอนบุรีรักษาดีที่สุดเลยแหละ
อืม
ขนาดเสริงสางก็ยังมารักษาคอนบุรี
อืม แล้วหมอสกาวเดือนนี่เป็นเอ่อเป็นหมอประจำคุณยายไหมนี่
หมอสกาวเดือนมาจ่ายยาประจำเลย
อืม
แกก็จ่ายยาแล้วแกให้ ทำกายภาพบำบัดออกกำลังกาย
อืม อืม
ด้วยอาการเจ็บป่วยของยายเรียมงาสำโรงทำให้วันนี้ลูกสาวคือนางรุโรมงาสำโรงจำเป็นต้องพาผู้เป็นแม่วัย แปดสิบสี่ ปีขึ้นรถเข็นผู้ป่วยซ้อนท้ายรถจักรยานปั่นจากบ้านป่ามะพร้าวตำบลคอนบุรีอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมามายังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านดอนแสนสุขด้วยระยะทางไปกลับกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรปฏิบัติเช่นนี้เป็นประจำทุกเดือนเพื่อมาพบคุณหมอตามนัดและรับยารักษาโรคร้ายที่เป็นอยู่
แกเป็นโรคความดันแล้วก็มาเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
อืมมาโรงพยาบาลมาสถานีอนามัยประจำไหมนี่
มารับยาความดัน อนามัยประจำ
อืมอืม อยู่ไกลไหมครับเนี่ยบ้านจากจากจากบ้านมาที่นี่
อยู่บ้านป่ามะพร้าวหมอโรงพยาบาลคอนบุรีรักษาดีที่สุดเลยแหละ
อืมแล้วหมอสกาวเดือนนี่เป็นเอ่อเป็นหมอประจำคุณยายไหมนี่
หมอสกาวเดือนมาจ่ายยาประจำเลย
บรรยากาศภายในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านดอนแสนสุข ช่วงต้นสัปดาห์ไม่ต่างจากโรงพยาบาลประจำอำเภอ มีผู้ป่วยจำนวนมาก ทั้งชายและหญิง วัยกลางคน ไปจนถึงผู้สูงอายุ มารอพบแพทย์ เพื่อทำการตรวจโรคเบาหวาน และโรคความดันโลหิต วันนี้มีแพทย์จากโรงพยาบาลคอนบุรี เดินทางมาทำการรักษาใกล้บ้าน ผู้ป่วยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางเข้าไปยังโรงพยาบาลในตัวอำเภอ
ป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันค่ะ
ดีไหมที่มีแพทย์มาประจำอยู่ที่นี่
ดีค่ะ
ดียังไงครับ
ดีเพราะว่าให้ความสะดวกแก่ประชาชนค่ะ ผู้ป่วยบางคนก็ยากบางคนก็ไปไม่ได้อย่างนี้ค่ะลำบากตรงที่ขี่รถไม่เป็นอะไรไม่เป็นต้องมีคนพาไปค่ะ ที่มีคนมีหมอมาประจำที่นี่ก็สะดวกทุกอย่างค่ะ แกนิสัยดีค่ะแกแกเอาใจพวกคนป่วยดีจ้ะ แกแนะนำว่าเป็นโรคเบาหวานกินอย่างนี้อย่างนั้นนะให้กินน้อยลงให้ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ค่ะแกบอก ให้ออกกำลังกายให้ช่วยเหลือตัวเอง ให้ช่วยเหลือตัวเองไม่มีใครช่วยได้หมอก็ได้แต่แนะนำ
ทั้งนี้การจัดระบบบริการสุขภาพเพื่อชาวชนบทห่างไกล โดยเน้นการพัฒนาสถานีอนามัย หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ให้มีมาตรฐาน และเป็นที่พึ่งของประชาชน ทำให้สามารถเข้าถึงบริการได้อย่างเท่าเทียม มีคุณภาพ และลดความแออัดของโรงพยาบาลลงไปได้อย่างที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านดอนแสนสุขแห่งนี้ มีแพทย์หญิงสกาวเดือนนำแสงกุล หรือคุณหมอฝนที่ชาวบ้านคุ้นเคย มาประจำอยู่ ทำให้ผู้ป่วยอุ่นใจ เป็นที่พึ่งพาในยามเจ็บไข้ได้ป่วย ถึงแม้บุคคลเหล่านี้จะอยู่ในชนบทห่างไกลก็ตาม แพทย์หญิงสกาวเดือนเล่าว่า ตนไม่ใช่คนชนบท เกิดในตัวเมืองจังหวัดสระบุรีจบการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบทแต่อย่างใด แต่เนื่องจากสมัยเรียนแพทย์ ได้ร่วมกิจกรรมออกค่ายอาสาในพื้นที่ชนบทกับรุ่นพี่ตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งเรื่อยมา ทำให้ซึมซับความยากลำบากของผู้คนในชนบทที่ยังขาดโอกาสในด้านต่างๆ
พอดีจบเชียงใหม่อะค่ะ ก็ทำค่าย ทำค่ายมาตั้งแต่ปีสามเนี่ยค่ะ จริงๆก็ไปร่วมกับค่ายตั้งแต่ปีหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็ไปเห็นความยากลำบากมาเยอะ แล้วพอเห็นความยากลำบากของชาวบ้านมากๆเนี่ย เราก็รู้ว่า เอ้ย เราก็ช่วยเขาได้เยอะ พอเราช่วยเขาได้เยอะเนี่ย มันก็คงเป็น เป็น เป็นสิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์ในใจมั้งคะ ที่ทำให้ เออ เราอยู่ได้ เราไม่ได้รู้สึกมากที่จะต้องทุกข์ เพราะว่าเราเห็นคนอื่นมันทุกข์กว่าเราอะ เนาะ ข้าว กินข้าวกับผักกับน้ำพริกอย่างเดียวเงี้ยค่ะ ไม่ได้อยากกิน ไม่ได้แบบ ไม่ต้องไปหาอะไรกินยากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเนี่ยมันก็ มันก็ มันก็ไม่ได้ยากที่จะอยู่ ถ้าเขาเห็นภาพแบบนี้แล้วเขายอมรับมันได้ ให้ไปโรงพยาบาลแช้เลยเด้อ ว่าแบบเออตามฉลากใหม่เนี่ย คิดยังไง เออ เพราะว่าหมอไม่ แต่ แต่วันนี้ไม่ได้ปรับยาดอก
การที่ต้องละทิ้งบ้านเกิดมาเป็นหมอของชาวชนบทซึ่งแน่นอนมีน้อยคนนักที่จะยอมเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อยอมให้เพียงได้เห็นแค่สีหน้าและแววตาของผู้คนในชนบทได้มีส่วนในการสร้างพลังสร้างรอยยิ้มและความหวังให้กับผู้ป่วยได้มีกำลังในการสู้ต่อไป อีกทั้งคุณหมอสกาวเดือนยังมีแบบอย่างคืออาจารย์หมอและหมอรุ่นพี่ที่ให้ความรู้ประสบการณ์และนั่นเองทำให้คุณหมอสกาวเดือนไม่รู้สึกถึงความทุกข์ที่เกิดจากภายในจิตใจแต่สามารถเอาชนะความกลัวแล้วเกิดแรงบันดาลใจของความเป็นแพทย์ชนบทอีกด้วย
หมอในโรงพยาบาลชุมชนเนาะที่ห่างไกลออกไปเนี่ยก็ ก็คงจะมีไม่เพียงพอนะ ไม่เพียงพอถ้าเทียบกับในเมืองหรือว่าในพื้นที่ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมีคนมากๆอำเภอเมืองเป็นเมืองใหญ่อะไรเงี้ยก็จะมีคนเยอะมากกว่า ถามว่าทำไมหมอหมอชนบทอืมคือจริงการอยู่โรงพยาบาลชุมชนเนี่ยหรืออยู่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 ชนบทเนี่ยมันก็มันคงมีหลายปัจจัยเนาะที่คนจะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้นะคะก็ในอันดับแรกคงเป็นปัจจัยส่วนตัวของเขาด้วย คือจริงๆก็ยังเชื่อว่าหมอที่จบมาก็อยากทำให้คนไข้เนาะดังนั้นเนี่ยในในบางคนเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนในเมืองถ้าเขาสามารถบอกตัวเองได้ว่าเขาอยากทำงานแบบไหนเขารู้สึกว่าเขาได้ได้ช่วยผู้คนต่างกันไหมเวลาในอยู่ที่ต่างๆซึ่งปัจจัยพวกนี้มันก็มีตั้งแต่ตัวเขาเองครอบครัวหรือแม้แต่การเรียนการเรียนในในมหาลัยเนาะ
เส้นทางของการก้าวเป็นหมอดีของแผ่นดิน เส้นทางอาชีพแห่งชีวิตทำให้คุณหมอสกาวเดือนเข้าใจระบบความสัมพันธ์ในชุมชนมากขึ้น ว่าเป็นการรักษาผู้ป่วยแบบองค์รวม ใส่ใจทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และจิตวิญญาณ เกิดความเข้าใจระหว่างกัน
คือเวลาที่เราเป็นหมอนะคะ เราคงไม่ได้เรียนจากการอ่านหนังสือเนาะหรือว่าดูเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวจริงการเรียนรู้เนี่ยสิ่งนั้นก็เป็นสำคัญเนาะว่า ความรู้พื้นฐานที่เราต้องเรียนใน ในเมื่อปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่อะไรเนี่ยค่ะมันก็เป็นความรู้ที่ต้องใช้ในการทำงานหมดเลย แล้วก็ มีเรื่องอื่นอีกที่ต้องเรียนรู้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการ เข้าใจผู้คนเรื่องพวกนี้ถ้าเขาได้เรียนรู้มาในช่วงวัยเรียนด้วย เขาก็จะสามารถที่จะออกมาทำงานได้มีความสุขมากขึ้นอีกอันนึงที่เขาควรจะพัฒนาก็คือความสามารถในการเรียนรู้ที่ต่อเนื่องอะค่ะ เพราะว่าแพทย์เนี่ยเรียนรู้ทั้งชีวิต แล้วก็การเรียนรู้ที่ต่อเนื่องเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเข้าไปเรียนในในโรงเรียนเท่านั้นการเรียนรู้จากคนไข้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเนาะคนไข้เป็นครูอะค่ะงั้นถ้าเราใช้คนไข้เป็นครูเรา เราได้เรียนรู้จากคนไข้เราจะเข้าใจมากขึ้นว่าทำไม ที่เราเรียนทฤษฎีมาแบบนี้มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกคนไข้แบบนี้ต้องทำแบบไหนคนไข้แบบนี้ต้องทำยังไงซึ่งอันนี้ก็จะช่วยทำให้ เขาเนี่ยเติบโตและเรียนรู้มากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมว่าคนไข้คือครูของเรา เวลาที่เราทำงานนะคะก็อยากให้เห็นเข้าใจเขาอย่างแท้จริง หรือว่าเราไปจมจ่อมกับการที่เราสงสารคนอื่นเยอะ
ด้วยคุณสมบัติการเป็นแพทย์ต้นแบบเพื่อชาวชนบทของคุณหมอสกาวเดือน
มันก็สุดโต่งเนาะ ปัญหาคือตรงกลางที่มันจะหาให้มันพอดีเนี่ยคืออะไร
คุณหมออีกหนึ่งท่าน ที่ช่วยกันบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ในใจของนักศึกษาแพทย์
ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นโจทย์ที่เราต้องถามตัวเองไปจนกระทั่งเราเป็นหมอต่อไปในอนาคตด้วย
ให้เกิดความสุขจากการก้าวเข้ามาทำงานเพื่อชาวชนบท
เผลอๆเป็นไปได้
สิ่งสำคัญ
ที่เราจะให้ออก
ต้องขึ้นอยู่กับการที่จะไม่หยุดเรียนรู้ เพราะหมอเป็นอาชีพที่จะต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต
เอามาทีละคนนะคะ โอเคค่ะเริ่มไหมคะค่ะเริ่มเลยค่ะ มันก็สุดโต่งเนาะ ปัญหาคือตรงกลางที่มันจะหาให้มันพอดีเนี่ยคืออะไร ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นโจทย์ที่เราต้องถามตัวเองไปจนกระทั่งเราเป็นหมอต่อไปในอนาคตด้วย
เปลือกนอกที่ดูเข้มแข็ง แต่ภายในจิตใจของคุณหมอสกาวเดือนนั้น อ่อนโยน เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความหวังดี ที่ส่งมอบให้กับนักศึกษาแพทย์ทุกคน รุ่นแล้วรุ่นเล่า ให้ก้าวเดินไปในเส้นทางสายอาชีพแห่งชีวิต และเป็นส่วนหนึ่งของต้นแบบแพทย์ชนบท ที่ได้สร้างแรงบันดาลใจ ให้กับนักศึกษาแพทย์มามากมายหลายสิบรุ่น ให้เกิดการตระหนักรู้ถึงความสุขที่แท้จริง นับว่าคุณหมอสกาวเดือน เป็นทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังในฐานะผู้สร้างหมอดีของแผ่นดินอีกท่านหนึ่ง
ค่ะเริ่มเลยค่ะ
แห่งหนตำบลใดไกลเพียงไหน สุดขอบฟ้า ไม่ทรงทิ้งมุ่งไปไม่เลิกรา เปรียบดังฝนช่ำใจ พรมทั่วพื้นถิ่นไทย เย็นทั่วแคว้นแผ่นดิน กี่ปีกี่เดือนที่ผ่านพ้น กี่ล้านคนได้สุขชีวิต